ก็ขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนเลยที่ได้เข้ามาดูคลิปเราในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน วันนี้ก็อยากมา หาอะไรใหม่ๆเล่นนะคะ ทุกคน อันเดิมๆก็เบื่อแล้วเล่นเบื่อแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ได้ทำการเติมเครดิตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ไม่ได้มาใช้โค้ดนะคะ เอาเป็นว่า คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมารอใช้โค้ดตรงประกาศนี้เลยนะคะ ทุกคน แต่ก็ จะพยายามมาให้ทันโค้ดนะคะ ทุกคน แต่สำหรับใครที่อยากใช้โค้ดก็มาที่หน้าประกาศก่อนนะคะ เผื่อโค้ดยังไม่หมดเนาะ วันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่นะคะ ทุกคน แล้ววันนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะจัดเป็นไอเดียอะไร อยากจะจัดเป็น วันนี้ขอจัด ไอ ดี หมวกเอฟแล้วกันนะคะ ทุกคน จิ้มเลย อ่า กดโอเคเลยนะคะ ทุกคน ปึ๊บ ใช้เด้งมาหน้านี้นะคะ ทุกคนก็ ไอ ดี เชื่อมแอปฟ้านะคะ ทุกคนเชื่อมเฟซนั่นแหละทุกคนนะคะ ก็จะมีสองชั้นก็ปลอดภัยนะคะ ทุกคน เอาเป็นว่าขอไปทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็ไปเจอกันที่หน้าตัวเกมเลย ก็โอเคนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ได้เข้ามาที่หน้าตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ก็เป็น ไอ ดี หมวก F นะคะ ทุกคน หน้ากากไฟ กล้ามทอง แล้วก็กางเกงหมวก F ไปแหละทุกคน แต่ในส่วนท่าทางนะคะ ทุกคน เรายังไม่ได้กดดู เอาเป็นว่าเราไปกดดูพร้อมๆกันเลย
Life is about overcoming obstacles.
ท่าทางก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนมีปืน
What have you overcome lately?
เจ็ดอยู่ประมาณ มีปืนเจ็ดอยู่สามกระบอกนะคะ ทุกคน แล้วก็มีในส่วนของท่าอื่นๆด้วยนะคะ ทุกคน และที่สำคัญเลยนะคะ ทุกคน คือ มีท่า วี ไอ พี แปด นี่ เป็น ไอ ดี วี ไอ พี แปด นะคะ ทุกคน ไอ ดี เนี้ย ถึงชุดอาจจะไม่ ค่อยโหดนะคะ
Life is about overcoming obstacles.
ทุกคน แต่ก็ น่าจะเติมไปเยอะอยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็มีท่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี่เลยนะคะ ทุกคน
Life is about overcoming.
แล้วก็มี ปืนคล้องซวงนะคะ ทุกคน ซองควงนี่เลย ต่อ มาก็จะ
Life is about overcoming.
มีท่าสมุด อุ้ยทุกคน เราเจอท่าสมุดเล่มนี้อีกแหละ ดูดิ อย่างเท่อะ ต่อมานะคะ
Life is about overcoming obstacles.
ทุกคนก็ เป็นท่านั่งชิงช้า นี่เลย เว้ยเว้ย คอมกระตุกนะคะ ทุกคน นี่เลย ท่านั่งชิงช้าต่อมา
Life is about overcoming obstacles.
ดีดกีตาร์ โอ้ดูดิ เชโด
Life is about overcoming
ต่อไปเป็นท่ากดคู่นะคะทุกคน นี่ นี่ ก็จะเป็น ประมาณ นี้นะคะทุกคน
Life is about overcoming obstacles.
และถ้า ปืนอัพปืนสุดท้ายนะคะ
What have you overcome?
ก็คือ ซองยาวอัพแปด นี่เลย โคตรเท่เลยนะคะทุกคน และ ที่สำคัญ
Life is about overcoming obstacles.
ไอ ดีนี้มีการปลดพาน ไว้ด้วยนะคะทุกคน
What have you overcome lately?
เจ้าของเก่าเพิ่งน่าจะ น่าจะเพิ่งเซ็งนะคะทุกคน มีท่า หัวใจ
Life is about overcoming.
และก็ท่าในอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะคะทุกคน
Life is about overcoming.
ต่อมาก็คือท่าต่อยมวย นี่ มาดิ แน่จริงก็เข้ามา นี่ ต่อมาก็จะเป็นท่าร้องเพลงนะคะทุกคน
Life is about overcoming.
เชื่อเหมือนจัสตินบีเบอร์เลยทุกคน กางเกงตัวเนี้ย แต่งตัวแบบเนี้ย ร้องเพลง แบบเนี้ย
Life is about overcoming.
นี่ ดิวะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ส่วนไอดีนี้พี่น่าจะเล่นไม่นานหรอกนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวก็เบื่อแล้วก็มาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็ใครอยากได้ไปเล่นต่อนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ คะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
Life is about overcoming obstacles.
บ๊ายบาย
What